เด็กๆน่ารักใช่ เยน หนึ่งร้อยเยน อ้าว หนึ่งร้อยเยนสามร้อยเยน
<laughs> อาคลิปไว้ก่อนนะเป็นหลักฐาน <laughs> มีเดินไปเรียกคนอื่นแล้วผมใหญ่แล้ว
แอมเป้ finish
<laughs>
ถ่ายรูปไหม
เดินเข้าไปดูข้างในกันมี่
ฮะ
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน อ๋อมี่มันเป็นผงมัทฉะหรือเปล่า
มัทฉะ
Matcha, peach green tea.
อันนี้
Uh, mushroom soup.
อันนี้กินที
อ๋อ มัดลุมซุปค่ะ กินเห็ด
โอ้
เออ อันนี้ไปให้แม่ไหม ถ้าเป็นเป็นมัทฉะหรือเปล่า
อ๋อมันเป็นมะนาว เปรี้ยว
อ่ะ สลับกัน
นี่เค็ม
ไม่อยากกิน อ่ะขอชิม ขอชิม ขอชิมอันนั้นแล้วกินอันนี้ตามมาโอเค
ใช่ มันซุปมากกว่า
อ่ะหนูกินหมดเลยกินป่ะ
ไม่เอา อ๋อมันเป็นมัทฉะพีช
เออ อร่อยนะอืม
เหมือนซุปปลาแห้งมากกว่า
อันนี้อร่อยอ่ะ เนี่ยอันเนี้ยที่มี่กินอยู่อ่ะ
อะไร นี่ไง มัทฉะพีช
เท่าไหร่ หนูอยากได้อ่ะ
เขาเขาไม่ได้บอกมัทฉะมันคือ green
นี่ไงแปดร้อย
green tea โอ้ข้างในก็มี
This is original you
Original
original with it อ๋อโอเค
uh, uh, inside powder. Powder.
Powder
Uh, water mix only.
อ๋อ what
อ๋อเป็นผง
what water hot or cool or or
Oh, oh, hot uh, cold.
อ๋อ can can both hot and cool ก็ได้ แปดร้อยเยน
Twelve packet.
อ๋อแพ็กเกจเป็นข้างในซอง
One cup, one packet.
สิบสองสิบสองอร่อยนะแบบไปชงกินแบบ
ก็เอาสิ แปดร้อยสิบเยน
เดี๋ยวไปซื้อ ไปซื้อข้างในไหมล่ะ We and buy buy inside โอเค ใช่ thank you อืม แม่ขานี่ซุปเห็ด
ก็ที่มันกินเมื่อกี้แหละ นี่ไงมันเอาไปทำเอาไปตุ๋นไข่ก็ได้ไปทำซุปก็ได้
อืม แต่ว่าอร่อยนะอร่อยแบบแบบไม่ชูรสอะ
ไปทำอุด้งอร่อยอร่อย ใช่
อันนี้อะไร
เลือก ไว้เต้าหู้
น้ำเหรอ น้ำเต้าหู้เหรอ โอ้แต่เข้มข้นมากเลยอะ หรือว่าต้องใส่อันนู้น
อันนี้ห้ามจับ
อ๋อ เป็นหมึกแห้ง นี่ค่ะไม่ซื้อให้น้องอ่ะไม่หาไปเลยก็ได้นะ
묻지 말고.
ถ้าเจอชอบก็ค่อยซื้อก็ได้ของน้อง
ปกติพี่จะซื้อพวก ก็ที่อยู่ของที่อาจจะอาจจะซื้อเป็นพวกแบบที่ไปศาลเจ้าแล้วมันเป็นของแบบมงคลอ่ะ
อันนี้นะ อ๋อ
เป็นรูปแมวเป็น
ไม่ มี่อย่าซื้อเลยเพราะว่าหนูอะเคยได้เพื่อนซื้อให้ ถ้าไม่อินก็เท่านั้นค่ะ
ไม่ถ้าเป็นรูปสัตว์อะไอ้ปัดอะชอบแมวหมา นะคะก็ไปซื้อนี่กิน
อันนี้หกร้อย
อันนี้มันกรีนทีหรือมัทฉะ
อันนี้ถูกกว่าอีกอะ
ดูดีๆมันไม่เหมือนกันนะ
อันนี้ถูกกว่าอีกอะ Excuse me, this is the green tea or matcha?
กรีนที
อ๋อโอเค thank you.
มันไม่เหมือนกัน อืม ฟูจิซังแต่มันมีชื่อนะ
ไม่งั้นต้องเป็นกล่องอันนั้นมันจะคะรสได้ป่ะคะ
ไม่อันนี้มันดูนิ่งกว่า
อันนั้นก็เป็นคนชอบ นี่
Thank you.
Free tax free tax ก็ได้เยอะอยู่นะ เขาทำงานไวมากเลย เออดูไม่มีอะไรนะเขาดูทำงาน
อืม
อาริกาโต
Thank you ありがとう ไอ้เขาก็ไม่ขอบคุณครับเขาด้วย
ขอบคุณมากค่ะด้วย Thank you เขาถอดให้เลยอ่ะ
เอ่อ Thank you เดินออกไปฝนหยุดอ่าไอ้ตกมีฝน
ก็เมื่อวานมี่ดูแล้วมันตกไม่ใช่เหรอคะ
เมื่อวานน่ะ เขาบอกปลาเนี่ยอร่อย
กินไหมล่ะ ลองไหมล่ะ
แต่ก็ยังไม่ย่างเลย มันเป็นปลาจากบ่อนี่แหละ
หรือเขาย่างใหม่เปล่า
เออเอาไหมหนึ่งพันเยน
เอาค่ะ เอา
ลองเปล่า
ลองค่ะ
ไอ
ไม่ค่ะเขามีข้าวด้วยเปล่าอ๋อนู่นถ้ากับข้าวมันมันสามพันแต่หนูก็อยากลองไหมล่ะ
อยากลองแค่ปลาเออ
อยากลองก็เอาสิเอาอันไหนมีหลายปลา
ปลา
どうぞ。
ซอสซีซา
おいしい。
โออิชิ
อ่าโอเคโอเคโอเค
โอเค โอเค
オッケー。
อ๋อ
サイレン。
Yes
うん、อร่อย
อร่อย
オッケー。
โอเค
はい、 one thousand。One thousand。
มันเตาสั่น เอาข้าวไหมคะเขามีข้าวสามร้อยนะคะ นี่ค่ะ ถ้ามีเซ็ตอะพันห้าเอาเปล่า
Okay, thank you. どうぞ。
อ๋อมีเบียร์แล้วก็มีแก้วให้ด้วย เอาง่ายๆ นี่หรือว่าจะนั่งตรงนี้ เขาเขียนว่าอะไรเนี่ย เหมือนสีพริกไทยเลยค่ะมี่ เหมือนบดทำแป้งอะ
Thank you.
โอ้ขอบคุณค่ะอามี่ลองคลี่มันออกสิ
อืม หอมอยู่นะ หอมปลาน้ำจืด
อืม กินหนังมันดูแล้วกัน หอมเลย ไม่เป็นไรค่ะ
อืม หนังยังอร่อย
หนังหอมอ่ะ อ่ะหนูป้อน มีก้างเปล่าคะ
อืม ไม่อยู่ ปั้นพริกเกลือ
อ๋อ
โอ้กินปะเนี่ยทาโกยากิ
いらっしゃいませ。たこ焼きどうぞ。
ไม่เอาหนูอิ่มแล้วไม่อยากกินไหมอะคะ
ก็น่ากินอยู่นะเออ
อยากจะลองไหมล่ะอ่ะลองก็ได้มาสิ
เอา
I'm sorry เออเอาก้อนไหนดี เอาก้อนนี้แล้วกัน จะร้อนไหมอ่ะ
ไม่น่าร้อนนะ
ทาโกยากิ
อืม
อื
อืม อืม
นะ
อ๋อแต่ว่า ไม่ร้อนมากเขาทอดไปแล้ว
ตอนแรกหนู
ถ้าใครชอบร้อนๆก็ แต่อันเนี้ยกินแล้วร้อนยังไงก็
ตอน ตอนแรกหนูจะให้เขาอันใหม่แต่ว่าหนูรู้สึกว่าเออมันก็น่าจะร้อนอยู่
อืม พอร้อนมันกินไม่ได้
อืม
อร่อย
อืม
อร่อย